อ้าวครับผมขอกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้อยู่ผมคียามโยอีกครั้งหนึ่งกลับมาอยู่กับเกม FNAF SR Five Nights at Freddy Support Requested <laughs> ซึ่งในคลิปที่แล้วคือคืนที่3เนี่ยผมก็ได้คือเล่นเป็นเล่นๆนั่นแหละ แล้วอยู่ดีก็เอ้าชนะเฉยเลย ซึ่งวันนี้มาอยู่คืนที่4ครับ คือคืนสุดท้ายของ Five Nights at Freddy ภาค1ซึ่งคลิปต่อไปเราก็จะมาเล่น Five Nights at Freddy 2 กัน คลิปนี้เราจะมาเล่นคืนที่4ให้จบครับ ซึ่งตามหลักแล้วเนี่ย แต่ละคืนเนี่ยมันจะใช้พลังงานมากขึ้น คือมันจะลดเร็วขึ้นทุกรอบครับ ซึ่งคืนที่4เนี่ย น่าจะยากสุด มันก็ต้องยากสุดแล้วไหม ผมจะต้องประหยัดพลังงานให้มากครับ คือผมจะต้องฟังเสียงหุ่นว่าเสียงหุ่นเนี่ยมันเดินมาหรือยัง แล้วผมค่อยเปิดกล้องอะไรพวกนี้นะ ใช่คาเมล่า อยู่ให้ถึง6โมง มือเหงื่อออกอะจะเล่นไหวไหมล่ะเรา ไป ถ้าฟ็อกซี่มาเราก็ช่างมันครับ ช่างมัน ปิดนี้ไปครับ เดี๋ยวมันเสียงมันจะรบกวนเรานะ มีเสียงหุ่นเดินครับ ไม่มา ผมว่าไม่แน่รอบนี้ผมเน้นฟังเสียงเดียวก็ได้ คือถ้ามีหุ่นมาเนี่ย ฟังเสียงพอฮะ ปิดกล้องไป ฟ็อกซี่ว่าไง เฟยขยับแล้วครับ ฟ็อกซี่ ตอนนี้หุ่นน่าจะออกมาแค่ตัวเดียวครับ ผมยังไม่รู้นะว่าตัวอะไร ผมไม่ได้เปิดดูนะ นี่ไปเปียวครับ 93% ถือว่าเล่นยากมากเลยนะ คืนที่4เนี่ย ผมว่านะ ฟ็อกซี่จะมาก็มาเถอะ เสียงหุ่นขยับกันละ มันจะเป็นเสียงตึกตึก ถ้าเสียงของผมที่อัดเนี่ยมันดังพอ ทุกคนก็น่าจะได้ยินนะครับ มันจะเป็นตึกตึกนะ ตีหนึ่งละ คือผมจะเปิดไฟตรงนี้ เดี๋ยวผมจะไม่ดูแคมอื่นเลยนะ ฟ็อกซี่จะมาแล้วฮะ ผมปิดประตูฝั่งนี้รอไปเลย เดี๋ยวฟ็อกซี่ก็มาฮะ เดี๋ยวเปิดไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวเปลืองพลังงาน มาแล้วแหละ มาแล้วฮะ วิ่งมาละ ให้เขาแง้มประตูไปเลยนะ ไม่สิมันแง้มไม่ได้ เอาสิ แล้วก็เช็คครับว่ากลับไปละ เราก็เปิดนะ แล้วก็เช็คไฟดูว่ามีหุ่นอยู่ไหม ความรู้สึกว่าคืนนี้มีแต่ฟ็อกซี่ที่บุก ไม่มีหุ่นอื่นบุกมาเลยฮะ แล้วผมปิดประตูทำไมเนี่ยเฮ้ย เช็คคำอื่นแป๊บ ไม่มีหุ่นอื่นอยู่เลยครับ ผมเปิดไฟค้างวะเนี่ย ฟ็อกซี่มาปิด บอนนี่มาฮะ เดี๋ยวเปิดไปก่อน เปลือง มาละ ปิด วาร์ปมาเลยนะเมื่อกี้ ชิก้านี่ชอบอยู่นานนะ ไม่รู้ทำไม ฟ็อกซี่ phase 2ฮะ ไม่สิ phase 3ไปละ เดี๋ยวเช็ค cam นี้ก่อน คือฟ็อกซี่จะหัวเราะครับ ก็คือ phase มันขยับแล้ว1 phase ก็คือ มันเปลี่ยน phase นั่นเองนะ เสียงหัวเราะคือ เอ้า เฟรดดี้มาได้ไงอ่ะ เอ้า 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 ฮะ เฮ้ย เฮ้ย คือยังไง ชิก้ามาละ เปิดไฟทิ้ง เฮ้ย เมื่อกี้ที่ผมอัดมันไฟหายไปเนี่ย ไม่มั่นใจอ่ะ เพราะว่ากี้ตรงมุมอัดของไมดิแคมด้านบนมันบอก มันขึ้น 0000 แต่มันขึ้นว่าอัดอยู่ ไม่รู้ว่าบั๊กหรืออะไร แต่อันนี้คือรอบที่2นะ เผื่อถ้าเทปที่ผมอัดเมื่อกี้มันพัง ฟ็อกซี่ไปละ เอ้ยไม่ใช่ ชิก้าไปละ เปิดฮะ เปิด โอเค เช็คไว้ฮะ บอนนี่ไม่บุกมาเลย ผมว่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งบอนนี่ก็บุกแล้ว วันนี้อยู่ cam 3โอเคเดี๋ยวก็มาละ เดี๋ยวชิก้าก็มาครับ cam 4เฟดดี้หายละ เฟดดี้ ตี 3แล้วฮะแบต 55% นะ ได้อยู่นะ เฟดดี้อยู่ cam 4เดี๋ยวเฟดดี้มาแล้วล่ะ อ้าว งานชุมนุมรวมญาติกันเหรอฮะ เดี๋ยวเฟดดี้น่าจะมาแล้วฮะ อยู่นี่นะเดี๋ยวผมเปิดฝั่งนี้ก่อน เกียงอยู่ครบครับ อุ้ยตกใจโทษทั้ง บอนนี่หายฮะ เฟดดี้เอ้ยไม่ใช่ ฟ็อกซี่จะมาแล้ว เฟดดี้มาอยู่นี่เหรอฮะ อ๋อแสดงว่าอยู่ตรงนี้แสดงว่าสามารถโดน jump scare ได้นะ ผมเดาอย่างนั้นนะ ฟ็อกซี่มาแล้ว โอ้ โอ้ ไปแล้วฮะ บอนนี่เฟดดี้ไปยังเนี่ยยังไม่ไปอีกเหรอ ฟ็อกซี่อยู่ไหนอะไม่ใช่ฟ็อกซี่ชิก้า ชิก้าอยู่ที่เดิมบอนนี่หายไปละ เอาบอนนี่อยู่ที่เดิม cam 3เดี๋ยวเปิดก่อนนะ เอ้ามาเลยพอเปิดนี่มาเลยนะ แหม คืออยู่ตรงนี้คือต้องปิดหรือเปล่าผมไม่มั่นใจอ่ะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยคือผมไม่เห็นเฟดดี้อ่ะไม่ได้เปิดดูตรงเนี้ย ก็คือ cam 4B นี่นะ บอนนี่น่ายังไม่ไปฮะ เนี่ยเฟดดี้อยู่ตรงนี้ยาวๆเลย ตี 5แล้วหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย มาเปิดว่า เฟดดี้อยู่ยาวๆเลยอะ ต้องได้สิปองคุณ คือผมอยากเปิดประตูฝั่งนั้นมากเลยนะแต่ไม่มั่นใจว่าถ้าเปิดเนี่ยเฟดดี้จะมาไหม เพราะมันอยู่ใกล้มากไงซึ่งครั้งในรอบเมื่อกี้ตาเมื่อกี้เกมเมื่อกี้ เราตายอ่ะซึ่งเราไม่เห็นเฟดดี้ไงผมก็เลยคิดว่าน่าจะใช่นะ 7% เอาหน้า6 โมงเร็ว โอ้ยบ้าเอ้ย ฟ็อกซี่ ลืม 6 AM you can relax now ต้องให้ได้อย่างนี้ เรียบร้อยครับ จบไปแล้วครับสำหรับ Five Nights at Freddy ของ FNAF SR ภาคที่ 1 นะ ไม่สิผมต้องบอกว่า FNAF SR เป็นของ Five Nights at Freddy 1 จบไปแล้วครับสำหรับ 4 คืน 4 EP ของเรา ในคลิปหน้าผมจะมาต่อ EP 5 กับคืนที่ 1 ของ Five Nights at Freddy 2 ผมว่าภาค 2 เนี่ย ยากกว่าภาค 1 แน่ เพราะว่ามันดูแล้วผมลองไปดู YouTube มาคร่าวๆอะนะ ผมว่ามันหุ่นมันเยอะขึ้นอะข้อแรก ข้อ 2 คือมันเรียกว่าไงเดียวคือมันแบบ มันเร็วอะมาเอาประมาณเนี้ย และเดี๋ยวมันก็จะมีโหมด dark ที่ผมเคยบอกนะ น่าจะปลดล็อกแล้วปะผมเล่นครบแล้วนี่ เนี่ยครับ Five Nights Freddy 1 ครับ มีคืนที่ 5 และคืนที่ 6 แต่เดี๋ยวสำหรับโหมด dark เนี่ย ผมเรียกว่า dark แล้วกันนะ ผมจะมาเล่นหลังจากที่ผมเล่นของเมนูด้านหน้านี้หมดครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่นหลังจากที่ผมเล่นด้านหน้านี้หมดนะ โอเค นั่นสำหรับคลิปนี้คงจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมมาตั้งแต่ EP 1 ถึง EP ที่ 4 EP หน้า EP 5 ก็คงอาจจะลงอีกนานหน่อยกว่าจะลงนะ ผมกะว่าผมจะไปเยี่ยมเยียนเกมมือถือหน่อย คือไม่ได้ทำเกมมือถือนานแล้วไงสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กำลังใจด้วยสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม เดี๋ยวปิดคลิปไงเดียไม่อยากปิดธรรมดาเหมือนคลิปเมื่อกี้ แบบปิดหมุนตัวได้ปะเช่า เช่า หมุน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 